สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านแล้วครับผมเย้ นาตะเบือน และก็ทักทายไปยังพี่น้องชาวเพจ Facebook ครับผม อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ วันที่ 3 ครับ กับน้องสายัน มาขับแมคโครให้ทีมงานส.สมบัติ มาจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม ขับรอโชเฟอร์ครับ โชเฟอร์ไม่มาสักที <laughs> อ๋อเริ่มเข้ามือแล้วครับ3 วันเนี่ย อ๋อการวางบูมวาง บุงกีวางนี่ก็ เริ่มนิ่มครับเริ่มนิ่ม นี่ แจ๋ว หรือว่ามีคนมาคุมครับสงสัยมีคนมาคุมแน่เลยวันนี้ เนี่ย มาคุมตั้งแต่เช้าเลย เจ้เขียวมาสั่งงานวะเนี่ย ฮะ
มาคุ้มมาคุ้ม
มาคุมเหรอ
จ้ะ
โอ้ อยู่ทุ่งนาต้องมาคุมด้วย
มาคุ้มหน่อยมาคุ้มหน่อย
นี่ กลัวสายันไปหากิ๊กเหรอ
เนี่ยมารับไปส่งทุกวันนะเนี่ย
จริงนะ
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนีไปนู่นไปนี่
<laughs> ไม่ให้เขานอนนี้เลยล่ะ จะเสร็จตอนไหนเนี่ยรถอัดฟาง
ตอนแรกว่าจะอีก1 เดือนอยากให้มันเสร็จนะ ว่าอีก1 เดือนอยากให้เสร็จแต่มันก็เหลือ แต่มันก็ไม่น่าจะเยอะมากแล้วแหละมัน
บอก
ก็เหลือทำปากทำอะไรแล้วก็วางปั๊มวางอะไรนะ
อ๋อ งั้นก็มารับจ้างขับแมคโครหาเงินก่อน
หาค่าขนมก่อนหาค่านมลูกก่อน
หาค่านมลูกก่อน
<laughs> ยังหาคนขับยังไม่ได้ไงจะไม่มาก็ยังไงไม่รู้แกเคยให้ขับทุกปีไหม
บอก อ๋อ โอ้ เจ้เขียวมาคุมเองเลยครับพี่น้องวันนี้ นี่ครับ สมพอแต่วันนี้ขับรถแปลกๆครับ <laughs> เจ้เขียวมาคุมนี่เอง
ก็กบน้อยเยอะมากเลย
นะ
จ้ะ
เอาอะไรมาจับไป เออนี่เจ้เขียววิ่งจับทั้งวันเลย
ไม่ตอนเรานั่งข้างบนน่ะมันมองเห็นเยอะนะ
อ๋อนู่นกระโดดจน
เมื่อเช้าหนูว่าหนูลองยืนรออยู่ข้างหน้านะว่ารอจับไม่เห็นนะตอนเราไปอยู่ใกล้ๆอย่างนี้มันไม่เห็นหรอกแต่เราอยู่ข้างบนน่ะมันเยอะมากเลย
ไม่เห็น มองไม่เห็น มาขับกี่วันเนี่ย
อันนี้วันที่3แล้วเนี่ยไม่รู้จะได้ขับไปกี่วัน
วันที่ 3 เอาทั้งเดือนนี้เลยมั้ง
<laughs> ก็ยังหาคนขับไม่ได้เลย
เนาะ ก็ถ้าหาไม่ได้ก็ขับให้เรื่อยๆใช่ไหม
น่าจะไม่เรื่อยหรอก
เอ้าเท่าแกเนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกันกับพ่อสายันบอก
จ้ะ แกอยู่ที่นู่น
อ๋อ อ๋อเราคิดว่าทำไมได้รู้จักสายันได้รู้จัก
รับจ็อบของแกทุกปีอ่ะแกตามสายันทุกปีเลย
อ๋อ บอก นะ อ๋อก็คือว่า เท่าแกเนี่ยเท่าแกรถแมคโครเนี่ย
แกเรียกใช้จ้ะแกเรียกใช้ทุกปี
อยู่บ้านเดียวกันกับพ่อสายันนะ
จ้ะบ้านญาติ
เขต ท่าตูม ไอเราก็คิดว่าทำไมได้รู้จักเลยถามเท่าแกเมื่อกี้ครับ เท่าแกบอกว่าอ๋อพ่อสายันก็อยู่บ้านเดียวกัน
จ้ะแกอยู่ที่นั่นที่ท่าตูม
โอ้เจ๋วเลยนะ
แกเรียกใช้ทุกปีนะ
เรียกใช้ทุกปี
จ้ะมาทุกปีเลย
อ๋อ งั้นรถอัดฟางขายไปขับแมคโครอย่างเดียว
<laughs> คุณนุ้ยก็บอกให้ไปประจำกันนั้นนะ
เสียนุ้ยนะ
จ้ะ
โอ้เสียนุ้ยก็คนขับไม่มีนะ
แกก็หาคนขับเหมือนกัน
คนขับเพิ่งคนขับเมื่อกี้ไปไหนอะ
โอ้เขาไปบ้านเขาบอกไปบ้านเขาไปแล้วไปรับแล้วไม่กลับมา
ไปบ้านอีกแล้ว
จ้ะ ไปบ้านก็ไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลย
ทำไมนะ เป็นอะไรนะคนขับแมคโครนี่
โทรไปก็ไม่รับ
ผมต้องไปเรียนขับแมคโครหรือเปล่า
หายากมากคนขับพี่ต้องหัดขับแล้วพี่
เดี๋ยวผมจะไปหัดขับแมคโครแล้ว
แล้วพี่ก็ออกเด้อเดี๋ยวหนูจะมาเป็นแม่ครัวทำกับข้าวให้
ซื้อแมคโครอ่ะดีกว่าซื้อ รถดั้มหรือเปล่านะถูกกว่ารถดั้มนี่แมคโคร
นั่นเลย แล้ว
เนี่ยถ้าสภาพเนี่ยมันกี่แสนนี่400,000
ก็ได้เงินดีกว่าเนาะ
500,000ไหม เดานะ
นั่นแหละก็คงอยู่ราวเนี่ย แต่วันวันหนึ่งก็ทำเงินได้เยอะนะเห็นแกบอก
ได้เงินเยอะกว่ารถดั้มครับ แต่ต้อง หางานเก่งด้วย
หาง่าย
ต้องหางานเก่งด้วย
หาง่ายจริงๆ
แมคโครก็ไม่ใช่จะได้ตังค์เสมอไปหรอก ถ้าบริหารไม่เป็นก็ ไม่มีอะไรดีเลยครับ
ก็ว่าจะไปขุดตรงนู้นนะไอ้ตรงทางเราลงมา
ตรงไหน
เก็บจากตรงนี้มั้ง
ขุด อ๋อ
ตรงนู้นก่อน ฉันว่าขุดสระด้วยแกไปรับงานขุดสระด้วย
สระตรงไหน
ไม่รู้แกบอกว่าแกรับงานขุดสระด้วย
บอก
ถามสายันว่าสายันขุดเป็นไหม แต่สายันยังไม่เคยขุดสระ
อ๋อยังไม่เคยขุดสระ
จ้ะเคยแต่ลอก
แต่ไม่ยากหรอกวะดูไปนี่ ไม่ลองไม่รู้ครับ นี่แหละเท่าแก่
แต่มันก็อยากลองขุดนี่
ไม่ลองไม่รู้นะ ขนาดเสียนุ้ยแกไม่เคยขุดแกยังขุดได้เลย
แอร์เย็นอยู่ข้างในมันจนจะหลับ ไปถ่ายคลิปมันจะหลับ
เมื่อวานขึ้นไปนั่งเหมือนกันแหละ หัวโขกแต่ไอแอร์นั่นแหละตก
ติดดูติดแต่แอร์นั่นแหละ แอร์ก็เหลือแต่หัวนะเหมือนจะหลับเลยนะลงมือไปแต่หัว โอเคไม่ใช่เช้าเลย
พี่ร็อกคันแรงครับ
ได้เมื่อวานที่ได้สำเร็จใช่ไหมที่เขาขุด
ทำไมจะย้ายแล้วบ่
ก็เนี่ยหมดนานนี่แหละแกว่าไปว่า
นานนี้นะ
จ้ะ
เอ้าอีกนิดเดียวเองนี่
ก็เขาให้เอาให้เสมอกับนานู้นไง
อ๋อ อีกนิดเดียวเองนี่ เท่าแก่มาสั่งงานแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยเท่าแก่พูดอะไร พอแล้วบ่ อันนี้พอแล้วบ่เนี่ย
อีกประมาณรถสองรถมั้ง
อ๋อ
ฮะ ได้หลายอยู่ประมาณ สองสามรถให้เขาไปโบนันแกให้ขุดตรงนี้นะ
แล้วย้ายไปทางไหนอะเนี่ย
นี่ยายไปขุดตรงนี้
อ๋อตรงนี้นะ
ไอ้ที่รถวิ่งผ่านไปเลย
อ๋อ
จากคันนา ขุดไปนู่น
ครับ
แต่ไม่ลึก
อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้ให้จะมีดิน
ขุดตรงนั้นแหละ โอ้เป็นไงครับวันที่3แล้ว วันนี้เริ่มเข้ามือแล้วนะ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ครับผม ไอ้คันนาทางนู้นไม่ต้องปิดก็ได้ให้รถเขาขึ้นลงได้ นี่เราก็ปิดแต่ทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวรถไฟเขาก็ปิดเองรถเขาเข้านาเขาอยู่แล้วเนี่ย
โอ้
ดินมันบางเนาะ
วาง
ดินมันบาง
เกือบเสร็จแล้วครับ
เหลือประมาณอีก2-3 รถ
อืม
เดี๋ยว
ไม่ที่ถ้าที่ดูไปดิที่ว่าไม่เรียบนี่เพราะอะไร เพราะว่าน้องจะโกยปุ๋ยอ่ะมันเป็นปุ๋ยหน้าดินเนาะน้องก็จะโกยให้คืนครับโกยไปไว้ให้คืนใช่ไหม บ
เกลี่ยให้มันเสมอ
างเจ้าเขาจะเอามือโกยให้มันเสมอเรียบเรียบเนาะ แต่มันจะหมดปุ๋ย
ขูดเลยใช่ไหมครับ
แต่อันนี้สายันเอาปุ๋ยเดิมเนี่ยครับปุ๋ยที่เป็นหน้าดินนี่นะเกลี่ยไปให้คืนครับ แบบนี้ก็เจ้าของนาดีครับดีเจ้าของนานะเพราะว่า
ไม่ดีกับรถเกี่ยว
ทำนานี่ มันได้ปุ๋ยคืนไง
ครับได้คือ ก็มาแล้วรถน้ำมาแล้ว
ไป
เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน รถเกี่ยวนี่ต้องโดนกำดักแน่นอนเลย
<laughs> นี่ครับเห็นไหม น้องจะเกลี่ยเอาปุ๋ยอะมาไว้คืนครับ ก็ดีไปอีกอย่าง ก็ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1 Subscribe ให้กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมสวัสดีครับ